สวัสดีค่ะ ฮัลโหล <laughs> เพื่อน <sighs> ยังบ่ได้อาบน้ำเลยค่ะ เพื่อนหิวหลาย มาจ้ะ มาลาบหมูกิน ลาบหมูสูตรง่ายๆ เนาะค่ะ เสียดายบ่มีผักจ้ะ บ่ได้ซื้อมา ซื้อมาก็กินบ่ทัน เน่า ข้าวสวย กับขิงจ้ะ แครอท <coughs> กินขิงแทนเอา มาเด้อจ้ะเด้อ บ่มีข้าวเหนียวเนาะ ข้าวเหนียวก็มีแต่ไม่ได้หุงจ้ะ ครับ หอม เปรี้ยว อุ้ย ได้ข้าวเหนียวจ้ำเนาะค่ะ <laughs> ขอใส่มือแล้วจ้ะเด้อ มือก็ล้างแล้วล่ะ ใส่ใบมะกรูด ใส่หัวหอม เสียดายขาดใบสะระแหน่ <laughs> มีอยู่ในสวนแต่สามสี่ใบ หนาว โอ้ย แซ่บอยู่ แต่ง่วงนอนจ้ะ ลาบหมู ลาบหมู แซ่บๆ แซ่บอยู่ เสียดายขาดผัก เวลามีผักก็บ่ได้ลาบหมู <laughs> ทั้งหิวทั้งง่วงนอน จำเปิ้นเหนื่อย เสียเส้น เสียใจ เสียเส้นใจจ้ะ แต่ว่าก็ไม่เป็นไรหรอก สู้เนาะค่ะ ไม่เอาเปรียบใคร ไม่ทำให้ใครเดือดร้อน แต่ส่วนมากจะมีคนอื่นจะมาทำให้เราเดือดร้อน ให้เสียใจ เสียเส้นแขน แต่เราก็พยายามบ่สนใจ คิดซะว่ามันเป็นเจ้ากรรมนายเวรเราไงนี่ <laughs> มาในรูปคนทำงานด้วยกันนะ คนไทยที่มาอยู่นี่บางคนเขาก็ทำงานดีสบาย ไม่มีเพื่อนกลั่นแกล้งเนาะค่ะ เพื่อนร่วมงาน บางคนก็ดี บางคนก็มาทุกข์แสนสาหัสเหมือนเรา หรือว่ายิ่งกว่าเราอีก ประมาณนั้น พี่น้อง พ่อแม่พี่น้องทางเมืองไทยไม่รู้ดอกจ้ะ บางคนก็คิดว่าลูกหลาน <coughs> มาอยู่ต่างประเทศมีเงินมีทองใช้ บ่แม่นเด้อจ้ะเด้อ กว่าจะได้แต่ละบาทนี่ เลือดตาแทบกระเด็นจ้ะ ทำงานหนัก เช้าไปค่ำ บางวันเสาร์อาทิตย์ก็ทำ <coughs> ได้เงินมาก็ไปรักษา ไปหาหมอ ประมาณนั้นที่ทำเนาะ ไหนจะส่งทางเมืองไทย ไหนจะตัวเองจะรักษา ไหนจะกินอีกเนาะค่ะ จ่ายทุกสิ่งทุกอย่างแพงจ้ะ ภาษีก็แพง ใบสุขภาพก็แพง เมืองไทยยังว่าเดินออกไปข้างนอกก็ไป มีผักมีอะไรก็ ผักบุ้งผักแว่น ผักเกษตรน่ะ มันขึ้นตามธรรมชาติก็เก็บมากินเนาะ อยู่นี่ก็มีแต่ไปร้านค้านะ อะไรก็แพงจ้ะ บ่ได้มาสุขสบายเด้อจ้ะเด้อ ทุกคนทำงานจ้ะ บางคนเป็นหมออยู่บ้านเรา มาอยู่นี่มาทำความสะอาดห้องน้ำก็มี <coughs> ไม่ใช่ว่าไปเป็นมาเรียนจบจากแพทย์จากเมืองไทยมา อยู่ๆ จะมาเป็นหมอไม่ได้เลย ต้องสอบภาษาอีก สอบเรียนลงพื้นภาคปฏิบัติ หลายอย่างจ้ะ งานมันมีหลายอย่าง ทำความสะอาด ดูแลคนป่วย แล้วก็ขายของ หรือว่าขายของตามงาน หรือว่าในซูเปอร์มาร์เก็ต ทุกอย่างนะคะ หรือว่าทำครัวประมาณนั้น ทำห้องอาหารประมาณนั้นนะ ทำครัว ซอยผัก หั่นหมู ล้างจาน ก็แล้วแต่แผนกใครแผนกมันเนาะค่ะ ประมาณนั้น บางทีก็ส่งหนังสือพิมพ์ประมาณนั้น เขตไหนเขตไหน บริษัทเขาก็จะเอามาส่งที่บ้าน เขาก็บอกว่าส่งวันพุธวันอาทิตย์ หนังสือพิมพ์วันพุธ หนังสือพิมพ์วันเสาร์อาทิตย์ ประมาณนั้น ถ้าเป็นวันพุธ ค่ำตอนวันอังคารก็ต้องส่ง ประมาณนั้น ถ้าไปส่งเช้าขึ้นมาวันพุธ คนเขาก็ได้อ่านประมาณนั้นเนาะ มันหลายอย่าง แซ่บอยู่จ้ะ แต่ง่วง ขาดผักไปด้วย คิดถึงผักบ้านเรา ผักเกษตร ผักบุ้งเนาะ ผักบุ้งนา ยอดอ้วๆ เนาะ ผักแค ผักชะอม ผักเกษตรเนาะ ผักกระถินเนาะ โอ้ย ผักอ่อนๆ ผักถั่วพู ผักใบอีเลิศ ใบกะเพราประมาณนั้น ถั่วแตง โอ้ย สารพัดตัว แตงโม <coughs> แตงไทย บ้านเราเนาะ มะม่วงสุก กล้วยสุก โอ้ย พูดแล้วมาก็อยากบินข้ามไปเมืองไทย <laughs> คิดถึงบ้านหลาย คิดถึงของกิน <laughs> แซ่บอยู่เพื่อนๆ แต่ง่วง โอ้ย กินบ่ได้ก็สุดสัตว์ ขออภัยด้วยจ้ะเด้อ อากาศมันเย็น จักเมื่อไรจะหายหนาว ยังไม่ได้เพาะผักเลย มาจ้ะ แซ่บ ลาบหมูแซ่บๆ หอมข้าวคั่วห่วยๆ กินบ่หมดดอก เก็บเอาไว้ อุ่นพรุ่งนี้กิน ไม่เป็นไร อื้อหือ พริก กินแล้ว สูดสัตว์ สูดสัตว์ โอ้โห โอเคจ้าเพื่อน บ่ไหว <coughs> น้ำหูน้ำตาไหลแล้ว ไปแล้วจ้ะ ไงก็พากันลองทำกินดูจ้ะเด้อ ลาบหมู ลาบไก่ ลาบปลาก็ว่าไป เจอกันคลิปหน้าวิดีโอหน้า ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจสาวไทยด้วยค่ะเด้อ ไปละ นอนหลับฝันดีจ้า บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ เผ็ด แซ่บ